หนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของฮันน่านะครับ หญิงสาวที่ทั้งอ้วนไม่สวยแถมบ้านยังไม่รวยอีกต่างหาก แต่ทว่าเธอกลับมีเสียงที่ไพเราะแล้วก็มีเสน่ห์เย้ายวนอย่างมาก โดยอาชีพหลักของเธอก็คือการร้องเพลงครับ แต่เพราะว่ารูปร่างหน้าตาที่ดูไม่ได้ มันก็เลยทำให้เธอนั้นเป็นได้เพียงแค่นักร้องหลังเวทีเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งฮันน่าก็ได้รู้นะครับว่าผู้ชายที่เธอหลงรักแกล้งทำดีกับเธอ เพื่อจะหลอกใช้เธอก็เท่านั้น เธอก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตตัวเองครับด้วยการเข้ารับการศัลยกรรมทั้งตัว ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ จนสวยเป๊ะแล้วก็กลับมาสมัครเป็นนักร้องที่ค่ายเดิมอีกครั้ง โดยใช้ชื่อใหม่ว่าเจนนี่ ชีวิตการเป็นนักร้องของเธอจะเป็นยังไง แล้วเธอจะสมหวังกับความรักได้หรือเปล่า ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง two hundred Pound Beauty ฮานะซังสวยสั่งได้ หนังก็ได้เริ่มมาที่ฮันน่านะครับนางเอกของเรานั่นเอง เธอเป็นผู้หญิงที่อ้วนหน้าตาก็ไม่สวย แต่เธอเนี่ยก็ยังโชคดีนะครับที่มีน้ำเสียงที่ไพเราะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ โดยงานหลักของเธอก็คือการเป็นนักร้องหลังเวที แล้วเธอนั้นก็ยังมีอาชีพเสริมด้วยนะครับ เป็นที่ปรึกษาความรักให้กับผู้คนทางโทรศัพท์ และที่เธอต้องขยันทำงานแบบนี้ก็เพราะว่าเธอนั้นต้องหาเงินดูแลพ่อครับ ซึ่งพ่อของเธอนั้นก็เป็นอัลไซเมอร์ป่วยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลวันต่อมาที่งานคอนเสิร์ตใหญ่ของนักร้องสาวสวยอย่างเอมมี่ที่กำลังร้องเพลงอยู่นั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่เสียงของเธอครับ แต่กลับเป็นเสียงของฮันน่าที่คอยร้องลิปซิงค์อยู่ด้านหลังเวที โดยมีโปรดิวเซอร์หนุ่มสุดหล่ออย่างซังจุนเป็นคนควบคุม และในขณะที่คอนเสิร์ตกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่ฮันน่าซังร้องเพลงไปด้วยแล้วก็เต้นตามจังหวะไปด้วย พื้นไม้หลังเวทีที่เธอยืนอยู่นั้นกลับไม่เป็นใจ รองรับน้ำหนักของเธอไม่ไหว มันก็เลยพังลงมาครับ แล้วเธอนั้นก็ตกลงไปใต้เวที แต่ว่าซังจุนพระเอกสุดหล่อของเราก็สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ มันก็เลยทำให้คอนเสิร์ตนั้นจบลงได้ด้วยดีโดยหลังจากจบคอนเสิร์ตแล้วเอมมี่นักร้องสาวที่มีดีแค่ความสวยนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบฮันน่าเท่าไหร่ด้วย เธอก็ได้เข้ามาต่อว่าฮันน่านะครับว่าเธอเกือบทำงานพังแล้วรู้ไหม ทีหลังไม่ต้องเต้นแบบนี้อีกนะ ซึ่งในขณะนั้นเองครับซังจุนเนี่ยก็เดินเข้ามากอดฮันน่าแล้วก็แสดงความเป็นห่วง พร้อมกับพูดด้วยนะครับว่าพวกที่ดูแลเวทีนั้นแย่มากทำเวทีได้ไม่แข็งแรงเลยฮันน่าของเราได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ปลื้มใจยิ้มจนหน้าบานเลยครับ มันทำให้เธอนั้นตกหลุมรักซังจุนเข้าอย่างจังจากนั้นหลังเลิกงานเนี่ยฮันน่าก็ไปกินหมูย่างเกาหลีกับเพื่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นนักร้องคอรัสในวงเดียวกัน แล้วก็เล่าถึงความประทับใจที่มีต่อพระเอก เพื่อนของเธอก็เลยพูดเตือนสตินะครับว่าสภาพอย่างเธอเนี่ยใครจะเอา ทำให้ฮันน่าเนี่ยคิดย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีตครับ ที่เธอนั้นเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นเซลล์ขายยาลดความอ้วน และเธอนั้นก็ได้ลงทุนซื้อยาลดความอ้วนหมดเงินไปหลายบาท แต่พอได้เงินไปผู้ชายคนนั้นก็บอกเลิกกับเธอทันที เธอก็เลยเริ่มจะลดอาหารแล้วก็กินยาลดความอ้วน แต่ผลที่ได้กลับมาเนี่ยเธอต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้นะครับว่าตัวเองนั้นไม่เหมาะสมที่จะมีความรัก แล้วก็ไม่เหมาะสมที่จะลดความอ้วนอีกด้วย วันต่อมาเนี่ยเธอก็ได้ไปร้องเพลงในห้องอัดนะครับ แล้วก็ได้เต้นท่าน่ารักใส่พระเอก พระเอกนั้นก็หลบหน้าแอบยิ้มแบบเขินๆ เหมือนเขานั้นจะมีใจให้กับฮันน่าด้วย แล้วฮันน่าเมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยก็เขินตาม ซึ่งหลังจากเสร็จงานแล้วพระเอกก็ได้ขับรถไปส่งฮันน่าที่โรงพยาบาลครับ เพราะเธอนั้นต้องมาเยี่ยมพ่อ แล้วก่อนจะลาจากกันพระเอกก็ได้กล่าวชื่นชมความสามารถของเธอ แล้วก็ได้ชวนเธอไปงานเลี้ยงวันเกิดของเขา ซึ่งฮันน่าเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมาก จากนั้นวันต่อมาเนี่ยก็มีคนส่งกล่องของขวัญมาให้ฮันน่านะครับ แล้วพอเปิดดูเนี่ยก็เป็นชุดเดรสสีแดง พร้อมกับการ์ดที่เขียนเอาไว้นะครับว่าขอบคุณที่ทำงานด้วยความทุ่มเท แล้วได้โปรดใส่ชุดสีแดงนี้มาร่วมงานวันเกิดของผม ลงชื่อซังจุน เมื่อเธอรู้ว่านี่เป็นของขวัญของชายหนุ่มที่เธอแอบรัก เธอนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ตื่นเต้นที่จะใส่ชุดแดงชุดนี้แล้ววันต่อมาเนี่ยเธอก็ได้เดินทางไปร่วมงานวันเกิดของพระเอกนะครับ เมื่อไปถึงในงานพระเอกก็ได้เรียกเธอมานั่งข้างๆ แล้วทุกคนเนี่ยก็ต้องหัวเราะกับชุดที่เธอแต่งมา ฮันน่าก็บอกกับพระเอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยฉันไม่กล้าใส่ชุดนี้หรอก แต่ว่ามันเป็นของขวัญจากคุณฉันเลยต้องใส่มา ซังจุนเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็ทำหน้างงครับ เพราะเขานั้นไม่ได้เป็นคนส่งชุดไปให้ แล้วในตอนนั้นเองนักร้องสาวเอมมี่เนี่ยก็เดินเข้ามา เธอได้ใส่ชุดแล้วก็เครื่องประดับเหมือนกับฮันน่าเป๊ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าคนที่ส่งชุดมาก็คือเอมมี่นั่นเอง เธอนั้นต้องการจะแกล้งฮันน่า แล้วด้วยความอายนี้ครับมันก็เลยทำให้ฮันน่านั้นต้องขอตัวออกจากห้องไป โดยหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาต่อว่าเอมมี่ในห้องน้ำนะครับ โดยบอกว่าถึงฮันน่าจะอ้วนขี้เร แต่เขาก็ร้องเพลงเพราะ เลยอยากจะให้เอมมี่ช่วยเล่นละครแกล้งทำดีกับฮันน่าเพื่อจะใช้ประโยชน์จากเสียงของเธอ แล้วถ้าไม่มีฮันน่าทางค่ายเพลงเนี่ยก็คงจะเดือดร้อนมาก เพราะว่าเอมมี่นั้นก็มีดีแค่ความสวย เสียงนั้นก็ไม่เพราะ ซึ่งในขณะที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่นั้น ก็ไม่รู้เลยนะครับว่าฮันน่าได้ยินทั้งหมด เพราะเธอนั้นก็นั่งอยู่ในห้องน้ำเหมือนกัน มันก็เลยทำให้ฮันน่านั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยแกล้งทำดีกับเธอ เพื่อจะใช้ประโยชน์จากเสียงของเธอเท่านั้น เธอนั้นก็เลยเดินออกมาจากงานด้วยความเสียใจต่อมาเนี่ยเมื่อฮันน่ากลับมาที่บ้านนะครับ เธอก็เลยพยายามจะฆ่าตัวตาย แต่ในขณะที่เธอกำลังนอนรอความตายอยู่ ทันใดนั้นเองครับเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เป็นเสียงฝากข้อความของลูกค้าประจำของเธอ นั่นมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้จากนั้นวันต่อมาเนี่ยเธอก็เลยเดินทางไปพบหมอศัลยกรรมคนหนึ่ง เธอได้ตัดสินใจแปลงโฉมทั้งตัว แต่หมอเนี่ยก็บอกนะครับว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงมาก ฮันน่าก็เลยบอกนะครับว่าเธอจะผ่อนจ่ายให้พร้อมกับดอกเบี้ย เมื่อหมอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็โมโห ก็เลยไล่เธอออกจากห้องไป เธอนั้นก็เลยหยิบเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมาครับ โดยเทปนั้นเนี่ยก็เป็นเสียงของลูกค้าประจำที่ชอบโทรมา sex phone กับเธอ และลูกค้าคนนั้นก็คือหมอคนนี้นี่เองครับที่โทรมาหาเธอเมื่อคืน มันก็เลยทำให้หมอนั้นต้องตกลงรับทำศัลยกรรมให้กับเธออย่างเลี่ยงไม่ได้ แล้วตกเย็นวันนั้นเธอก็ได้เอาน้องหมาไปปล่อยไว้ที่บ้านของคนอื่น เนื่องจากเธอนั้นต้องมานอนอยู่ที่โรงพยาบาล ก็เลยไม่มีคนดูแล แล้วจากนั้นขั้นตอนการทำศัลยกรรมก็เริ่มขึ้น ซึ่งในช่วงที่เธอหายตัวไปนั้น ทางค่ายเพลงพระเอกก็วุ่นวายกันใหญ่เลยครับ เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยมาร้องลิปซิงค์ให้กับนักร้อง แล้วระหว่างที่เธอพักฟื้นเธอก็ได้เดินทางไปพบกับพ่อของเธอ พร้อมกับมอบตุ๊กตาตัวหนึ่งให้กับพ่อไว้ดูต่างหน้า จนเวลาเนี่ยมันผ่านไปหลายเดือน แล้วก็มาถึงวันที่ฮันน่านั้นรอคอย วันที่เธอจะได้เห็นร่างใหม่ของตัวเอง และเมื่อเปิดผ้าพันแผลออกมา ทุกคนที่อยู่ในนั้นรวมถึงคุณหมอก็ต้องตกตะลึงในความสวยของฮันน่า และเมื่อเธอส่องกระจกแล้วเห็นตัวเอง เธอนั้นก็ดีใจจนพูดไม่ออก แล้วน้ำตาเนี่ยก็ไหลออกมาด้วยความดีใจ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้แอบหนีออกมาจากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ได้ออกไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าสวยๆแบบที่เธอนั้นอยากจะใส่มานานจนได้ไปเจอกับพระเอกโดยบังเอิญฮันน่านั้นก็เลยตามแอบดูอยู่ไกลๆจนไปถึงโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งครับและเมื่อเซลล์ขายรถเห็นฮันน่าเขาก็ได้ชื่นชมในความสวยของเธอพร้อมกับขายรถให้เธอในราคาที่แสนถูกซึ่งเธอนั้นก็จัดแบบไม่ต้องคิดเลยครับเพราะว่านานๆจะมีคนมาชมสักทีแล้วจากนั้นเธอก็ได้ขับรถที่เพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนะครับไปชนกับรถคันข้างหน้าคนที่โดนชนก็ได้เดินลงมาตะโกนด่าว่าเธอนะครับเธอก็เลยลงจากรถแล้วก็มาขอโทษแล้วทันทีที่เขาเห็นหน้าเธอเนี่ยเขาก็ต้องตะลึงกับความสวยเขาก็เลยไม่เอาความแล้วตำรวจจราจรที่เห็นเหตุการณ์ก็เดินมาขอดูใบขับขี่เมื่อเธอยื่นให้ดูนะครับก็ไม่มีใครเชื่อเพราะว่าในรูปใบขับขี่นั้นเป็นรูปเก่าสมัยที่เธอยังอ้วนแล้วก็ขี้เหร่อยู่นั่นเองฮันน่านั้นก็เลยต้องเรียกเพื่อนมาเพื่อยืนยันตัวตนของเธอที่สถานีตำรวจและเมื่อเพื่อนมาถึงก็จำเธอไม่ได้ด้วยครับเดินเข้าไปทักผิดคนอีกต่างหากเธอเนี่ยก็เลยต้องเข้าไปอธิบายนะครับว่าเธอนั้นคือฮันน่าเองซึ่งเพื่อนของเธอก็ตกใจมากที่ฮันน่าได้เปลี่ยนไปเป็นคนที่สวยได้ขนาดนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้มากินข้าวด้วยกันนะครับฮันน่าเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าเธอกำลังเตรียมแผนการปลอมตัวเพื่อจะกลับไปร้องเพลงที่ค่ายเดิมอีกครั้งซึ่งต่อมาในวันรุ่งขึ้นเนี่ยฮันน่าก็ได้เดินทางไปออดิชั่นแล้วก็ได้ใช้ชื่อปลอมว่าเจนนี่เป็นลูกครึ่งที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแล้วเมื่อเธอร้องเพลงทุกคนก็ได้แต่อ้าปากค้างกับเสียงอันไพเราะแล้วก็มีเสน่ห์ของเธอแล้วด้วยความที่เธอนั้นทั้งสวยรูปร่างดีแล้วก็มีเสียงที่ไพเราะทางค่ายเนี่ยก็เลยจับเซ็นสัญญาอย่างไม่ต้องคิดซึ่งในระหว่างนั้นเอมมี่ที่ตอนนี้เป็นนักร้องตกกระป๋องไปแล้วเธอก็ได้เดินทางไปเฝ้าพ่อของฮันน่าทุกวันเลยนะครับเพราะเธอนั้นหวังว่าสักวันหนึ่งฮันน่าจะต้องกลับมาเยี่ยมพ่อแต่ว่าฮันน่านั้นก็รู้ทันครับก็เลยไม่ไปเยี่ยมในตอนนี้วันต่อมาฮันน่าก็ได้มาเข้าห้องอัดเสียงครับแล้วเธอก็ได้เต้นไปร้องไปแบบเก้ๆกังๆพระเอกนั้นก็ทนดูไม่ได้ก็เลยให้เธอเนี่ยหยุดร้องแล้วหลังจากนั้นเขาก็เปิดเทปวิดีโอที่ฮันน่าคนเก่าเนี่ยเคยร้องเอาไว้ให้เธอดูแล้วก็บอกนางเอกนะครับว่าให้ร้องเหมือนฮันน่าคนเก่าเธอก็เลยพูดออกมานะครับว่าฉันว่านักร้องคนนี้ขี้เหร่เธอก็เลยไม่ต้องมาห่วงเรื่องความสวยของตัวเองละมั้งเมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นก็โมโหมากครับแล้วก็ได้พูดปกป้องฮันน่านะครับว่าฮันน่าคือคนพิเศษของผมแล้วคุณก็ร้องไม่ได้ครึ่งของฮันน่าเลยสักนิดเมื่อนางเอกได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้งแล้วจากนั้นเนี่ยฮันน่าก็เลยไปเล่าให้เพื่อนของเธอฟังนะครับแล้วก็บอกเพื่อนเธอนะครับว่าจะบอกความจริงกับพระเอกเพื่อนของเธอเนี่ยก็เลยห้ามเอาไว้แล้วก็บอกนะครับว่าผู้ชายเนี่ยไม่ชอบผู้หญิงศัลยกรรมหรอกถึงแม้ว่าจะชอบมองแต่ก็ไม่ได้ชอบที่จะให้แฟนเนี่ยไปทำนางเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจครับก็เลยพูดถึงแฟนของเพื่อนนะครับว่าเขาไม่ได้รักเธอจริงหรอกเขาแค่มาหลอกขายของก็เท่านั้นเมื่อเพื่อนของเธอได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจครับมันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันแล้วหลังจากนั้นฮันน่าก็ได้มาหาพระเอกที่บ้านเพื่อจะถามเขานะครับว่าคิดยังไงกับผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมแล้วพระเอกเนี่ยก็บอกนะครับว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมซึ่งในระหว่างนั้นเองเธอก็ได้พบกับน้องหมาของเธอครับมันได้กระโดดมาขึ้นตักเธอเพราะว่าจำเธอได้แต่เธอเนี่ยก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเพราะว่ากลัวความจริงจะถูกเปิดเผยแล้ววันต่อมาฮันน่าก็ได้มาเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลครับแต่ก็ต้องไปเจอกับเอมมี่ที่เธอนั้นเฝ้าอยู่เธอนั้นก็เลยต้องรีบเดินออกมาแล้วหลังจากนั้นเธอก็กลับมาเผารูปเก่าๆของตัวเองทิ้งทั้งหมดครับเพราะเธอนั้นตั้งใจจะทิ้งตัวตนเก่าเพื่อเป็นคนใหม่อย่างเต็มตัวและในวันนั้นเนี่ยเธอก็ได้ยินเอมมี่เนี่ยฝึกร้องเพลงอยู่ในห้องซาวน่าครับนางเอกก็เลยเข้าไปปลอบใจ แล้วก็ได้เผลอพูดคำสอนของพ่อไปนะครับว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำได้ทุกอย่างมนุษย์อย่างเราจึงควรทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้เอมมี่ที่เฝ้าพ่อของฮันน่ามาหลายเดือนเธอนั้นก็รู้นะครับว่านี่คือคำสอนของพ่อฮันน่ามันก็เลยทำให้เอมมี่เนี่ยรู้นะครับว่าแท้จริงแล้วเจนนี่ก็คือฮันน่าที่ไปทำศัลยกรรมมานั่นเองจากนั้นในวันต่อมาขณะที่ฮันน่ากำลังเตรียมขึ้นเวทีร้องเพลงนะครับก็มีโทรศัพท์เนี่ยดังเข้ามาแล้วก็บอกนะครับว่าเพื่อนของเธอเนี่ยกินยาฆ่าตัวตายเธอนั้นก็เลยรีบขับรถไปหาเพื่อนที่โรงพยาบาลโดยไม่สนใจด้วยนะครับว่าเธอนั้นกำลังจะได้ขึ้นเวทีเปิดตัวเป็นครั้งแรกแต่เมื่อไปถึงหมอก็ได้บอกนะครับว่าเพื่อนของเธอไม่ได้เป็นอะไรมากตอนนี้ปลอดภัยแล้วซึ่งฮันน่านั้นก็โมโหกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเธอมากก็เลยตามไปจนเจอแฟนของเพื่อนครับแล้วเธอเนี่ยก็เลยเดินไปทำร้ายหนุ่มคนนั้นในลิฟต์แต่ก็ยังดีครับที่พระเอกนั้นเข้ามาช่วยแก้สถานการณ์เอาไว้ได้แล้วก็รีบพาเธอออกไปซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็กลับมาที่สตูดิโอครับเพื่อจะให้นางเอกนั้นได้ขึ้นเวทีแล้วพระเอกก็ได้พูดให้กำลังใจฮันน่าก่อนขึ้นเวทีนะครับว่าเธอนั้นต้องทำได้แน่นอนฮันน่าเนี่ยเธอก็เลยกระโดดกอดพระเอกครับแล้วเธอนั้นก็เดินออกมาหน้าเวทีซึ่งเธอก็ขึ้นเวทีด้วยความประหม่าแต่เธอเนี่ยก็ได้โชว์พลังเสียงอันไพเราะของเธอแล้วก็สะกดใจคนฟังได้ทั้งงานมันก็เลยทำให้หลังจากนั้นเธอโด่งดังเป็นดาวดวงใหม่ชีวิตของเธอเนี่ยอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์แล้วก็มีความสุขอย่างมากจนในคืนนึงเนี่ยฮันน่ากับพระเอกก็ได้มาดื่มฉลองความสำเร็จด้วยกันนะครับดื่มไปดื่มมาเนี่ยทั้งคู่ก็ได้จูบกันซะอย่างนั้นแล้วพระเอกนั้นก็กำลังจะเอื้อมมือไปจับหน้าอกของนางเอกแต่ว่าภาพของหมอเนี่ยก็ลอยเข้ามาในหัวถ้าเขาจับไปแล้วเขาก็ต้องรู้แน่นอนว่านี่เป็นของปลอมเธอนั้นก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าไปในห้องอัดเสียงแล้วก็ล็อกประตูครับแล้วก็ได้คุยกับพระเอกผ่านทางโทรศัพท์ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็เมาแล้วหลับไปขณะที่เธอกำลังชื่นชมความหล่อของพระเอกอยู่นั้นเธอก็ได้เอานิ้วมือเนี่ยเขียนบนกระจกเป็นสัญลักษณ์ฮาคุน่ามาทาท่าที่เธอนั้นเชื่อนะครับว่าสัญลักษณ์นี้จะทำให้เธอนั้นสมหวังดังปรารถนาแล้วหลังจากนั้นเธอก็หลับไปต่อมาเมื่อพระเอกตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เดินเข้ามาห่มผ้าให้เธอนะครับแล้วเขาก็นั่งลงข้างๆเธอขณะที่กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่เขาเนี่ยก็ได้หันไปเห็นสัญลักษณ์ที่กระจกเขานั้นตกใจมากครับก็เลยรีบวิ่งไปค้นโน้ตเพลงเก่าๆของฮันน่าแล้วในโน้ตเพลงนั้นก็มีสัญลักษณ์นี้อยู่เต็มไปหมดมันก็เลยทำให้พระเอกนั้นเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วก็รู้นะครับว่าแท้จริงแล้วเจนนี่ก็คือฮันน่านั่นเองแล้วจากนั้นพระเอกก็เลยบอกกับฮันน่านะครับว่ามันจะไม่เกิดเรื่องแบบเมื่อคืนอีกแล้วต่อมาในงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ของฮันน่าพระเอกนั้นก็ได้พาฮันน่ามาที่งานปาร์ตี้เลี้ยงฉลองนะครับแล้วในขณะที่เธอกำลังเต้นอยู่นั้นเอมมี่ก็ได้พาพ่อของเธอออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็มาพบกับฮันน่าที่งานแต่ว่าฮันน่าเมื่อได้เห็นพ่อของเธอเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากแล้วพระเอกนั้นก็พยายามจะลากพ่อของเธอออกจากงานจนพ่อของเธอนั้นล้มลงนะครับฮันน่าเนี่ยก็รู้สึกเสียใจแต่ก็ต้องบอกไปนะครับว่าคงเป็นแค่แฟนเพลงหรือมั้งซึ่งมันทำให้เพื่อนของฮันน่าที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังในตัวฮันน่าอย่างมากเธอเองก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกันได้แต่ยืนนิ่งๆแล้วจากนั้นเพื่อนของฮันน่าก็เลยพาพ่อของเธอเนี่ยออกจากงานไป ซึ่งหลังจากจบงานนั้นฮันน่าก็ได้ตัดสินใจบอกความจริงกับพระเอกนะครับแต่เขาเนี่ยกลับบอกนะครับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเธอเป็นใครฮันน่าเนี่ยก็เลยรู้นะครับว่าที่เขาทำตัวห่างเหินกับเธอในช่วงหลังก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยรับไม่ได้กับสิ่งที่เธอไปทำศัลยกรรมมาฮันน่านั้นก็เสียใจมากครับที่พระเอกนั้นเห็นเธอเหมือนเป็นแค่สินค้าชิ้นหนึ่งเท่านั้นแล้วฮันน่าเนี่ยก็เป็นของที่ไม่มีราคาแต่ว่าเจนนี่เนี่ยสามารถทำเงินได้เธอก็เลยบอกกับพระเอกนะครับว่าที่เธอต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขานั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะเธอยังจะเล่นคอนเสิร์ตต่อไปแล้วก็จะเล่นมันให้ดีด้วยแล้วจากนั้นฮันน่าก็เดินไปฉีกโปสเตอร์รูปของเธอทิ้งจนมือของเธอนั้นโดนบาดพระเอกนั้นก็เลยรีบเข้ามาช่วยครับแต่ฮันน่าเนี่ยก็บอกนะครับว่าแค่นี้มันไม่เจ็บหรอกมันไม่เจ็บเท่ากับนอนอยู่บนเตียงเหมือนซากศพให้เขาผ่าตัดซึ่งในตอนนั้นเธอก็ได้คิดถึงแต่พระเอกครับเธอคิดว่าตอนทำศัลยกรรมนั้นเจ็บแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับเจ็บยิ่งกว่าเพราะว่าพระเอกได้ทำลายหัวใจของเธอไปหมดแล้วแล้วจากนั้นวันที่จัดคอนเสิร์ตใหญ่ก็มาถึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางบริษัทก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าเจนนี่นั้นก็คือฮันน่านั่นเองเพราะว่ามีคนส่งรูปก่อนเธอทำศัลยกรรมมาที่บริษัทประธานก็เลยโมโหมากครับแล้วก็บอกให้พระเอกยกเลิกคอนเสิร์ตนี้ซะแต่ว่าฮันน่าเนี่ยก็บอกนะครับว่าเธอจะรับผิดชอบเองเมื่อประธานได้ยินดังนั้นเนี่ยก็สาดน้ำใส่เธอครับแล้วก็หันไปบอกพระเอกนะครับว่าให้ทำตามที่เขาพูดไม่งั้นก็จะโดนค่าปรับตามสัญญาที่ระบุเอาไว้พระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจครับก็เลยทุบแก้วน้ำจนแตกคามือแล้วเลือดเนี่ยก็ไหลไม่หยุดแล้วเขาก็ได้หันไปเรียกฮันน่าครับว่าให้ขึ้นไปบนเวทีส่วนเรื่องข่าวเนี่ยเขาจะจัดการให้เองจากนั้นต่อมาเนี่ยก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตฮันน่าก็ได้เดินไปเข้าห้องน้ำครับแล้วเธอก็ได้พบกับเพื่อนสนิทของเธอเธอก็เลยเดินเข้าไปขอโทษถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานแต่เพื่อนของเธอเนี่ยก็ตอบอย่างไม่ใยดีครับแล้วก็เดินออกไปมันก็เลยทำให้ฮันน่านั้นได้แต่ยืนน้ำตาคลอแล้วก็พูดอะไรไม่ออกฮันน่านั้นเสียใจมากครับก็เลยบอกพระเอกนะครับว่าเธอไม่สามารถทำได้แต่ว่าในจังหวะนั้นเองครับเหล่าแฟนเพลงที่มารอดูเธอเนี่ยก็ตะโกนเรียกชื่อเธอดังกึกก้องไปทั่วพระเอกนั้นก็เลยบอกเธอนะครับว่าเธอต้องออกไปแล้วก็ต้องทำมันให้สำเร็จซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ขึ้นไปบนเวทีนะครับแล้วก็ได้เห็นพ่อของเธอนั้นยิ้มอย่างดีใจเมื่อได้เห็นเธอบนเวทีพร้อมกับเดินถือตุ๊กตาที่เธอเคยให้มายืนอยู่ข้างหน้าเวทีด้วยพระเอกเมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยก็เลยสั่งให้รปภพาพ่อของเธอออกไปนะครับแต่ว่าฮันน่านั้นก็ตะโกนบอกนะครับว่าหยุดแล้วก็ได้ขอโทษผู้ชมนะครับที่เธอไม่สามารถเล่นคอนเสิร์ตนี้ได้เธอนั้นรู้สึกผิดกับการที่ต้องพูดโกหกและก็รู้สึกละอายใจเป็นอย่างมากเธอได้เล่าความจริงให้กับแฟนคลับฟังนะครับว่าแท้จริงแล้วเธอไม่ใช่เจนนี่แต่เธอคือสาวอ้วนที่ชื่อว่าฮันน่าแล้วเธอเนี่ยก็ไปทำศัลยกรรมมาแฟนเพลงทุกคนนั้นก็อึ้งกับเรื่องราวที่เธอเล่าให้ฟังครับแล้วพระเอกก็ได้เอาภาพของฮันน่าคนเก่าขึ้นจอเธอก็เลยบอกนะครับว่านี่คือตัวเธอเองก่อนที่จะทำศัลยกรรมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าผู้ชมก็ต่างส่งเสียงให้กำลังใจเธอนะครับโดยตะโกนเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกแล้วฮันน่าเนี่ยก็ได้วิ่งเข้าไปกอดพ่อของเธอด้วยความรู้สึกที่ดีใจอย่างสุดๆเพราะเธอนั้นไม่ต้องอึดอัดกับสิ่งที่เธอเป็นอีกแล้วแล้วในตอนนี้เจนนี่ก็ได้สลัดคำโกหกออกไปจากชีวิตของเธอจนหมดสิ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตของนักร้องสาวที่ชื่อว่าเจนนี่ที่ชอบโกหกก็ได้จบลงนะครับพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ของฮันน่า นักร้องสาวสวยอดีตสาวอ้วน ถึงแม้ว่าจะมีคนบางกลุ่มที่ไม่ชอบเธอ แต่ก็ยังมีคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนเธออย่างมาก ส่วนพระเอกนั้นก็ได้ตกหลุมรักฮันน่าขึ้นทุกวัน แล้วก็ยอมรับในตัวตนใหม่ของเธอแล้ว ซึ่งฮันน่าเนี่ยก็ได้เป็นนักร้องอย่างที่เธอตั้งใจ และในตอนนี้คลินิกของหมอก็โด่งดังมากครับ จนได้รับฉายาว่าหมอเทวดา ด้วยผลงานของฮันน่านั่นเอง และหนึ่งในคนไข้รายใหม่ของคุณหมอนั่นก็คือ เพื่อนซี้ของฮันน่าคนนี้นี่เองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ นอกจากจะเป็นหนังที่ทำให้เราเนี่ยยิ้มได้ตลอดทั้งเรื่องแล้ว เพลงประกอบเนี่ยก็ยังเพราะอีกด้วยนะครับ พร้อมกันนี้ก็ยังให้แง่คิดอยู่หลายเรื่อง เช่นเรื่องของการทำศัลยกรรม ที่บางคนนั้นอาจจะมองว่าทำเพราะอยากสวยอยากหล่อเพียงอย่างเดียว แต่แท้จริงแล้วบางคนอาจจะทำเพื่อให้ชีวิตตัวเองนั้นมีความสุขขึ้นก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือ เราต้องไม่ลืมตัวตนของเราครับ แม้ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงภายนอกให้ดูดีแค่ไหน เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหัวใจใครได้ เพราะว่าความสวยนั้นสั่งได้ แต่ว่าความรักนั้นสั่งไม่ได้จริงไหมครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ